ตอนแรกมา สาวจีนสาวลาวสาว ลาวจีนเนาะ
ตรงไหน ตรงไหน
เขตนี่แหละก็จะมากินอาหาร
เรือ สักพักหนึ่งใช่ไหมโอ้ยอย่างนี้ต้องรอแล้วเนี่ย <laughs>
แรงๆมาเขาก็มา
อันนี้อ่านว่าไงอ่ะ
ซังเจียงช็อปช้อปปิ้งมอลล์
ฮะ
ซังเจียงช้อปปิ้งมอลล์
อ๋อ
แล้วก็ในโรงแรมเป็นคาราโอเกะเป็นอย่างสไลด์น้ำเป็นอย่าง
อืมอันนี้อ่านว่าไงอ่ะ
นะ
อ่านว่าเหมือนกัน
โรงแรมซังเจียง
สันสันเกี้ยง
ซังเจียง
ภาษาจีนภาษาลาวเนี่ย
จีน ชื่อจีนเลย
อืม นี่มันเมืองจีนชัดๆเลยอะเซินเจิ้นปะเนี่ย
อืม
โอ้แต่ถนนทั้งเส้นเลยเนาะจีนหมดเลยเนาะ ตายตายตาย
แล้วมันคือเรากับบ่มีมารยาทอีกนะ
โดนยึดประเทศแล้วเนี่ย
ขี่บ้านเฮาบ่ได้มีมารยาทไปขี่บ้านมันบ่ได้
อืม
คาราโอเกะผู้สาวมีหมด ผู้สาว
สาวลาว
อืมผู้สาวแบบสาวคาราโอเกะบ่ได้ขี่รถอันนั้นขี่เบนซ์
อืม เหรอ ตายตายแล้วใครจะกล้าเที่ยวเนี่ย
อันนี้ก็จีนเที่ยวไปอย่างว่า
อ๋อ แต่เป็นแต่คนสวยๆเออ
เอิ้นว่าเกรดดีหั้นนะเอ้าขี่เบนซ์ มันตอนสวยบ่ได้เห็นมันดอกกลางคืนจะเห็นมัน
เออนอน
นอนบ่นอนก็เก็บตู้บ่ซั้นก็ไปเปิดร้าน
อันนี้เป็นห้างขายของใช่ป่ะ แต่ว่าเขาเขาย่านเขาไม่สะอาดเหมือนกับย่านนั้นเนาะ แบบ รกๆหน่อย
เป็นต้องเป็น
สไตล์จีน
ไปโรงแรมเขาแฮ่งหนัก
อืม
สะอาดอยู่แต่มันยุง
เขา สไตล์เขาวัฒนธรรมมันเป็นอย่างนี้ เหมือนมาเซินเจิ้นยังไงไม่รู้
จอบไปหัว
ฮะ หรือเหมือนเรามาเที่ยวเซินเจิ้นยังไง <laughs> เซินเจิ้นปะเนี่ย นี่บรรยากาศจีน
หน้าจอครับเพื่อนครับเป็นกระทือคนก็นั่นก็ที่เอาไปฮ้านไทยฮ้านลาวแพงเนาะ
ๆอืม
มาเพียงกินมันเฮ็ดให้คือ จะเอาราคาเท่าไหร่
มันได้ทุกราคาไง ไอโฟน สิบสอง นี่ร้าน iPhone จริงๆปะเนี่ย Apple เหรอ
อืมของก๊อปเพิ่น
เหรอ ทำเสมือนเลย
เคยจะบ่เคยมาบ่
อย่าง
มัน เครื่องเครื่องลาวเครื่องไทยสิไปอยู่ได้ ถามว่าถูกบ่บ่ได้ถูกเด้
อืม
แพง
นี่คนมาซื้อไหมเนี่ย
อุ้ยมี
คนจีนด้วยกันป่ะ
ลาวนี่แหละทั้งลาวทั้งจีน
อ๋อ
จีนมันบ่ใช่เครื่องมันบ่ใช่ของคนอื่นมันใช้แต่ของจีน
อืม
แล้วมันเบิ่งมันก็บ่อยู่อะค่ะ ลาวก็คือว่าแหละของไทยก็ บ่ค่อยได้นำเข้าของไทยก็แบบบ่ปานใดแล้วเขาก็มาใช้ของจีน พวกอันนี้โฮมแม่นเบิด
อย่าบอกรถมาจอดขายป่ะเนี่ย
เออใช่ รถแบบติดดาวดาวบ่ได้สินะเอามาลง
อ๋อ
บางเทื่อเขา
ขายด่วนสี่สี่หมื่นสองหมื่นละสามแสน
บ่ได้ขาย ล้านปลาย
ล้านกว่าบาท
อืม
อืม
ล้านสามล้าน
ล้านสามประมาณ
อืมทุกอย่างค่ะ
เนี่ยจักรยานไฟฟ้า
เออแล้วเราก็มาเบิ่ง
ตัวนี้น่าจะถูกมั้งอย่างเงี้ย
เกือบสามล้าน ประมาณ ประมาณแปดพัน
บาทเหรอ
อ่า แปดพันปลายอ่าประมาณแปดพันปลาย
อืม
ขายเบิ่งร้านกระเป๋าร้านกระเป๋าดังอยู่อยู่แถวเขตนี้
ก็
มันก็ว่าของแท้ของแท้มันแต่ว่าของก๊อป เครื่องนี้ครบเบิดแบบไหนมีเบิด ของตลาด งัว
ของก็อีกเกรดหนึ่ง
อืม เป็นกระแสแบบนี้เบิดแกนกระเทือนมีเบิด
ฮะ เสพ เอาไว้ใส่ทองทองเยอะๆซื้อไว้ใส่ทอง
มีแต่ทองเก๊
ฮะ
มีแต่ทองเก๊
โอ้ยไม่ใช่ไม้แขวน ไม้แขวนเราดีไม่เป็นไร
อากาศมันก็เฮ็ดมันดีเบิดงามเบิดจะกระเบิ่งงามบ่
อืม
เข้าเบิ่งได้เด้อ
สบายดี <laughs>
เครื่อง ขึ้นเบิด
อันนี้อะไรนวดเหรอหรืออะไร
ฮะ
หัวฟ้ามันคืออะไรอ่ะ คือร้านอะไรอ่ะอ่านหน่อย
ร้านผักกัง
ฮะ
ร้านผักกัง ร้านผักกังร้าน
ผักกัง คืออะไรอะผ้าม่านเหรอ
อ่า
โอ้ผ้ากั้งงง อ๋อผ้าม่าน
ร้านผ้าม่านร้านผม
เป็นคนไทยบ่
ครับอ๋อเหรอ
เขาเขาแสดงว่าว่าจะผักกาดจะเป็นคนไทย
เออ ผ้ากั้งงง คนไทยเหรอครับอยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
ให้อยู่อุดร
อ๋ออยู่อุดร
นี่จะเบิ่งห้างนี้ก็มีทางไทย
สบายดี
เออ เข้าเบิ่งก็ได้ ดูสิ
หลุยติงตอง
จะเบิ่งจะเบิ่งดอกมาเขาสิเบิ่งออกว่า
กุชชี่ป่ะเนี่ยกุชชี่
ตัวของเกียรติอันนั้นอยู่ทางนี้นึง ชั้นทางนี้
อืม
นี่แหละคนไทยมาเขาก็พามาซื้อนี่แหละ
อืม
แบบกระเจ้าอยากได้อะไร
กุชชี่มิวมิว
ช่วงหนึ่ง เป็นผู้สาวคนที่บอก
เออนี่สวยใบเนี้ยมันเหมือนยี่ห้อดังแล้วเนี่ย ไม่รู้จำยี่ห้อไม่ได้แต่คุ้น
ช่วงหนึ่งซื้อให้ผู้สาวน้อยที่บอกนี่ที่บอก
ๆหืม
อยากได้กระเป๋าก็ให้ค่อยฟัง
อ๋อต้องหาก่อน เดี๋ยวต้องหาได้ก่อนให้ได้ก่อน ตอนนี้ยังไม่ได้
มัน จะเบิ่งออกว่าของแท้ของปลอม
ดูไม่เป็นหรอก
อันนั้นอยู่ไส
เรื่องของผู้หญิงอะดูไม่ได้เป็น
บ้าบอ
อ๋อเหรอ
เขาว่าแสดงว่าบ่จะภาคกลางก็สิเป็นคนไทย
เออภาคกลางงง คนไทยเหรอครับอยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
ให้อยู่อุดร
อ๋ออยู่อุดร
นี่จะเบิ่งห้างแล้วก็เบิ่งทางไทย
สบายดี
เออ เข้าเบิ่งก็ได้ ดูสิ
หลุยติงตอง
จะเบิ่งจะเบิ่งดอกมาเขาสิเบิ่งออกว่า
กุชชี่ป่ะเนี่ยกุชชี่
ตัวของเกียรติอันนั้นอยู่ทางนี้นึง
อืม
ชั้นทางนี้ นี่แหละคนไทยมาเขาก็พามาซื้อนี่แหละ
อืม
แบบกระเจ้าอยากได้อะไร
กุชชี่มิวมิว
ช่วงหนึ่ง เป็นผู้สาวคนที่บอก
เออนี่สวยใบเนี้ยมันเหมือนยี่ห้อดังแล้วเนี่ย ไม่รู้จำยี่ห้อไม่ได้แต่คุ้น
ช่วงหนึ่งซื้อให้ผู้สาวน้อยที่บอกนี่ที่บอก
ๆหืม
อยากได้กระเป๋าก็ให้ค่อยฟัง
อ๋อต้องหาก่อน เดี๋ยวต้องหาได้ก่อนให้ได้ก่อน ตอนนี้ยังไม่ได้
มัน จะเบิ่งออกว่าของแท้ของปลอม
ดูไม่เป็นหรอก
อันนั้นอยู่ไส
เรื่องของผู้หญิงอะดูไม่ได้เป็น
บ้าบอ
จากกันนะโอเค มากินบ่อยอ่ะ รู้จักจำได้ ฮะ อ๋อ ฮะ
คนแปลกหน้าเที่ยวหามาบอกกันเที่ยวหามาบอก
อืม ได้ได้หมด เรื่องเรื่องไม่ค่อยเป็นของกิน อันนี้สดๆเลยใช่ไหม หอยนางรม
สองตัว
อันนี้ตายยังเนี่ย
ตาย
เหรอ มาจากจีนใช่ไหมเนี่ย เวียดนาม
หลาย จงกว่า ตรงตัวพิเศษ
เออ
ตัวละสองแสน เขาบอกกินได้เจ้ากินวะ
ไม่ไม่ไม่ถามเฉย
เขาเขาบอกมากิน
เออ มาจากทะเลอยู่แล้ว <laughs> เฉยเฉย กินได้ไหมกินได้ก็เฉยเฉย อันนี้มาล่า
อร่อยมาแล้ว คุณโตก็บอกบ่แซ่บอันนี้นะแซ่บสุด ไม่กินอะไร
อันนี้ไกด์ไกด์นำเที่ยว
กินอะไร
อะไรก็ได้ อะไรที่อร่อยได้หมด นี่อะไรเนี่ยไส้กรอกเหรอหรืออะไร
อ่าไส้กรอกจีน
อ๋อ
ไส้กรอกจีนลองวะ
เออลองดูก็ได้ ชอบของแปลก ถ้าไม่มีเบียร์ให้เหรอ
มีมี
อ๋อเบียร์ลาว
อ่าลาวก็มี
เอาเบียร์ลาวดีกว่า
แกะไม่ได้
หยิบเองเหรอหรือไง หยิบได้เลยไหม
หืม
หยิบได้เลยไหมเบียร์
อันนี้
ใช่
ชอบก่อน
อืม โอเค
คันจะมาของแปลกก็คือสมองแหละ
อืม
กินบ่
ได้เอามาดิ แปลก อ๋อ สาว
ยอมรับว่าเขาเห็นแซ่บ
สมองอะไรอ่ะจะบอกว่าสมองลิง
อ่ะแต่ค่ะ เบียร์แล้ววะสั่งแล้ววะ
นี่
เอา
ไม่รู้ว่าถือมาแล้ว
เอาน้ำก้อนบ่
ฮะ
น้ำก้อน
น้ำก้อนอ๋อน้ำแข็งเหรอ
เอาบ่
ไม่ไม่เอาชอบเนี่ย ชอบ original สบายดี คนลาววะเนี่ย หึ
ลาว
คนลาวหรือเปล่า แมนพูดได้อยู่คำเดียวแมน
พนักงานขายคนลาวแต่ว่าเป็นเขตทางเหนือ
อืม
เพราะว่าเขตเวียงเขาจะบ่
คุยคุยกับน้องมันหน้างงๆนะมันหน้างงๆอืม หน้างง จับสำเนียงเลย
ไม่กลัวที่แบบ
มันรั่วหรือมัน วันนี้มาสไตล์จีนๆครับ มากับซือเจ้
เมยเมยซะ
นะ
เจเจบ่ไหว
เอาละไม่ไหม ไม่ไหมก็ตีตี้ <laughs> ตีตี้เลยเหรอ นายโทนี่จะมาหาไหมเนี่ยโทนี่เนี่ย โทนี่ อันนี้สดๆเลยใช่ไหม หอยนางรม อันนี้ตายยังเนี่ย
หลาย
เหรอ มาจากจีนใช่ไหมเนี่ย เวียดนาม
หลาย ตรงขวา ตรงตัวที่เซ ก็สองแสน เขาบ่กินได้เจ้ากินวะ
ไม่ไม่ไม่ถามเฉย
เขาเขาบ่มากิน
เออ มาจากทะเลอยู่แล้ว <laughs> เฉยเฉย กินได้ไหมกินได้ก็เฉยเฉย อันนี้มาล่า
อร่อย มาล่า คุณโตก็บ่บ่แซ่บอันนี้ก็แซ่บสุด ไม่กินอะไร
อันนี้ไกด์ไกด์นำเที่ยว อะไรก็ได้ อะไรที่อร่อยได้หมด นี่อะไรเนี่ยไส้กรอกเหรอหรืออะไร
อ่าไส้กรอกจีน
อ๋อ
ไส้กรอกจีนลองวะ
เออลองดูก็ได้ ชอบของแปลก ถ้าไม่มีเบียร์ให้เหรอ
มีมี
อ๋อเบียร์ลาว
อ่าลาวก็มี
เอาเบียร์ลาวดีกว่า หยิบเองเหรอหรือไง หยิบได้เลยไหม
หืม
หยิบได้เลยไหมเบียร์
อันนี้
ใช่
ชอบผม
โอเค
คันจะมาของแปลกก็คือสมองแหละ
อืม
กินบ่
ได้เอามาดิ แปลก อ๋อ สาว
ยอมรับว่าเขาเห็นแซ่บ
สมองอะไรอ่ะจะบอกว่าสมองลิง
อ่ะสัมภาษณ์ เบียร์แล้ววะสั่งแล้ววะ
นี่
เอา
ไม่รู้ว่าถือมาแล้ว
เอาน้ำก้อนบ่
ฮะ
น้ำก้อน
น้ำก้อนอ๋อน้ำแข็งเหรอ
เอาบ่
ไม่ไม่เอาชอบเนี้ย ชอบ original สบายดี คนลาววะเนี่ย หึ คนลาวหรือเปล่า แมนพูดได้อยู่คำเดียวแมน
พนักงานก็เป็นคนลาวแต่ว่าเขตทางเหนือ
อืม
เพราะว่าเขตเวียงเขาจะบ่
คุยคุยกับน้องมันหน้างงๆนะทำหน้างงๆอืม หน้างง จับทำเมียเลย
ไม่กลัวที่แบบ
<laughs> มันรั่วหรือมัน วันนี้มาสไตล์จีนๆครับ มากับซือเจ้
เมยเมยซะเจเจบ่ไหว
นะ เอาเหรอไม่ไม่ ไม่ไม่ก็ตีตี้ <laughs> ตีตี้เลยเหรอ นายโทนี่จะมาหาไหมเนี่ยวันนี้โทนี่เนี่ย โทนี่ อันนี้ก็ มาล่าแท้ๆ
ฝีมือจีนแท้
ของแท้ อืม นี่น่าจะหมูป่ะ
อ่าข้าวไก่
เหรอ
เออเอ็นไก่
อืม
มันนั่นเนาะเป็นสาวมักสวยมักงามมัก มักภาษาไทย
ทำไมหน้าเปลี่ยน
อืมหน้าเปลี่ยน
เพราะว่าโตเนี่ยโตขึ้นเยอะเนี่ย
โตเออหน้าเปลี่ยนหน้าแบบว่าสาวขึ้นนะ
อืม เออ
แต่
อ๋อ คนคนคนลาวป่ะ
กับคนลาว สูงขาวแบบว่างามแบบ ผู้ดีนะเห็นมันนะแบบว่า อ่อน
แสดงว่าเลือกเอา
เราก็รอ ทีมก็จะมีแบบเขาจะอวดกันกันได้เออ เขาอวดกัน
คือว่าใครได้แฟนหล่อเอ้ยแฟนสวยกว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
สวยบ่ร้อนเป็นดีก่อนแบบว่า คืองามแล้วก็เป็นสาวแล้วก็นี่เนาะ แต่แบบดีก่อนแล้วแบบนี้อันนั้น
สวัสดีครับ อันนี้เจ เจอะไรวะ เจอะไรวะ เมาเลยจำไม่ได้นะเจเมย์อันนี้เจ ฮะ น้องนา น้องนา อันนี้
เฮียเออเฮีย
อาเฮีย เฮียบัตเตอร์ไฟ สุดหล่อแห่งเวียงจันทร์ ใคร ใครมาเวียงจันทร์ก็ต้องหาคนนี้ เพราะว่าสาวเยอะ ตกลงดีไม่ดีไปะเนี่ย ดีใช่ไหมดีใช่ไหม ดีสาวสาวเยอะ ชนแก้วชนแก้วชนแก้ว
มาเวียงจันทน์ต้องกินเบียร์ลาวนี่มั้ง
เบียร์ลาวชนแก้วลาวอ้าวเจ๊เจ๊ใหญ่ เจ๊ใหญ่นี่กินน้ำอย่างเดียวครับ เพราะว่าตอนนี้กินไม่ได้ครับ
ซากับอิ่มเหียกับอิ่ม
ดื่มไม่ได้ วันนี้กินชาไปเยอะเลยครับ อันนี้มาล่า มาล่าหมดไปแล้ว
สลัดว่ะสลัด
วันนี้อาหารจีน อันนี้สมองหมู มาล่า
เขาเฮ็ดแซ่บนะ
เนาะ
จะมักอยู่แบบ
โอเคอยู่ ถ้าทำไม่เป็นมันจะคาวเนาะ แต่โอเคอยู่ อย่างนี้ต้อง อย่างนี้ต้อง ทำมาเป็นเนื้อครัวที่บ้านเนาะ
อยู่จีนอยู่นะเออมันยังเห็นแบบ แบบคือแต่คนลาวนี่ก็ได้ภาษาจีนก็ อยู่นาน นานแล้วมันไปพูดได้
อันนี้เขาเรียกถนนเส้นอะไรอ่ะ
ขนมเต้สอง
เออเปลี่ยนไปเลย มันไม่ใช่ถนนริมหาดไม่ใช่ใช่ไหมเส้นเนี่ย
ไม่ไม่ใช่ ศูนย์คนลาวศูนย์เซฟเน็ตอย่างเดียว